I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. And I'll run this nation. They call me a
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดจะมาหวีดกับเพื่อนๆใน Baby Monster Visual Film และสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดฟิลเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ฟังแล้วจุจริตก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ท้ายคลิปช่วยกดไลค์แชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ YG ปล่อย Baby Monster Visual Film จริงๆ ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่า YG เล่นกับใจเบมอนสแตนมากเวอร์ พวกเธอเห็นแล้วใช่ไหม ว่าปกคลิป preview มาแบบ 6 และเปิดมาก็มีเบมอนแบบ 6 คนก่อน เดินสับเข้าซีนจิกส้น แล้วโฟกัสที่หน้าของแต่ละคน ตัดภาพซูมบนซูมล่างสลับเร็วช้า องศาเป๊ะมุมรถเห็นแล้วเท่มาก ยืน 1 ยืน 2 ยืน 3 แล้วความมายืนรวมอีก 6 เป็นซีนที่ทั้ง 6 หันมา แล้วกล้องก็ลากแพนออกในมุมต่ำคำเดียวเลย หัวใจฉันจะวาย กรีดร้องออกมาด้วยความดีใจเพราะฉันเห็นเป็นเงาหญิงสาวคนหนึ่งบนพื้นแดง เงาขาที่แอบแฝงเรียวยาวนั่น แล้วพลันภาพก็ตัดโฟกัสไปที่ใบหน้า ที่ค่อยๆปรากฏออกมาตามแสงไฟ ไล่ไปให้เห็นอย่างชัดเจน AHYEON มาแล้วครับทุกคน กรี๊ดมากกรี๊ดที่สุดกรี๊ดบ้านแตกเป็นซีนที่ impact ฉันมาก บ่งบอกแสดงออกเลยว่าน้องๆเบมอนทั้ง 6 คน รอ AHYEON มาตลอด แล้ววันนี้ที่รอคอยก็มาถึงเบมอนทั้ง 7 คนกลับมารวมพลังกันแล้วจริงๆอะเจ้ากัน ฉันจะร้อง ในที่สุดพวกเราก็ได้เห็นหน้า AHYEON แล้วนะคะ 7-8 เดือนที่ไม่ได้เจอกันเลย พวกเราไม่เคยลืม AHYEON เลยนะ ใบหน้าที่พวกเราคิดถึง เจ้าฮยอนนี่คนดีคนเดิม แต่เพิ่มเติมคือน้องผอมลงอย่างเห็นได้ชัด และสวยขึ้นแบบจัดๆจังหวะช้อนตาขึ้นมามองกล้อง คือจิกมาก พร้อมลุยมาก สวยแรงที่สุด AHYEON เปิดตัวได้อย่างจึ้งทำถึงแบบเต็มร้อยให้ล้าน พร้อมทวงทุกอย่างคืนมาก ใบหน้าที่สวย fierce costume ที่โตขึ้น ยืนเอียงคอโชว์สร้อยรูปพระอาทิตย์ ที่สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ มาแบบปังแบบสับสวยห้องมากค่ะคุณลูกค่ะ ส่วนน้องๆอีก 6 คนนั้นก็คือ G ความ visual ทั้งวง inner อินใจไม่มีความเขินเลย เอกลักษณ์เอ่ย ความสามารถเอ่ยร้องเล่นเต้นแรปแบบครบเลิศเรอที่สุด ตอนต้นคลิปนั่งหันหลังชนกัน 6 คน เงยหน้าสะบัดมองให้ตรงลงจังหวะดนตรีช็อตนี้คือดีมันทรงพลังมาก แอดว้าวเลย ชอบสุดๆ แล้วตอนโฟกัสหน้าน้องๆแต่ละคน เออสวยแบบไม่มีใครยอมใคร สายตานี้เอาจริงกันทุกคน งั้นเรามาลงจอดทีละคนกันไปเลย เริ่มที่พี่ RUKA ต้องคนนี้เลย เป็นคนที่ทำให้ฉันสะดุ้งเป็นคนแรก พี่ RUKA เซอร์ไพรส์พวกเรามาก กับหน้าม้าสีดำผมยาว และปอยขาวไฮไลท์ทั้งสองข้าง จากที่หน้าสวยเฉียวอยู่แล้ว ตอนนี้มีหน้ามามาเสริม เพิ่มความเก๋ของใบหน้าเข้าไปอีก ความญี่ปุ่นคุณหนูผู้สูงศักดิ์ท่านหนึ่ง ดาบซามูไรต้องเข้าละหนึ่งโอ้ยฉันชอบพี่ RUKA ทรงนี้ทำไงดี แล้วชุดก็คือดีมีเสน่ห์เซ็กซี่ นี่ฉันละสายตาจากพี่ RUKA ไม่ได้เลยชิกิต้ามาแบบเท่แอบซ่อนเปรี้ยว แสดงถึงความแก่นเซียวแสบซน facial expression นั้นไม่ต้องพูดถึง ชิกิทำถึงที่สุด เมคอัพก็ยังเลิศจัดเต็มมาก ตาเขียวตัดกับผมทองเข้ากันลงตัว และทำทรงผมได้ถูกต้อง ทรงอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือมันเก๋เวอร์ ทั้งเปียทั้งปล่อย ทั้งมัดแบบไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ อิสระได้ปังสุดๆ ทรงไหนทรงอะไร hair stylist เขาก็จัดให้เราหมด ลูกรักช่างผมไม่เกินจริง มาต่อที่พี่ภริตาทำเอาตะลึงมาก ลุคนี้ภริสวยสะกดมาก แซบซีดจี๊ดจ๊าดเป็นลุคที่ฟาดสุดๆ สวยฉ่ำมงองลงเวอร์ inner ก็คือดี สวยแพงนางพญาทำถึงตลอด นาทีนี้จะมีอะไรต้านภริตา นางฟ้าคนนี้ไม่มีอีกแล้ว RORA เบ้าหน้าฟ้าประทาน สวยสว่างแสบตา จิกกล้องแตกนะบอกเลย สวยประหารของจริง ความร่างโมเดลที่ไม่ว่าจะโพสท่าไหนก็ได้หมดทำถึงทุกช็อต ดีงามน่าติดตามมองเพลินสุดๆ อินเนเมอร์เจ้าความรัก ASA เปิดตัวมาอย่างปังดังตามเสียง snare เลิศมาก ASA สวยขึ้นทุกวัน ขาวไว้ทุกวัน ปากแดงอมชมพู ใส่เสื้อขนฟูดูคุณหนูสูงส่ง high-end ถูกต้องที่สุด จริตม้วนผมเล่นเป็น damage ที่แรงมาก ทั้งน่ารักทั้งสวยไม่มีผิดหวังเลยจริงๆ รามีที่มากับขายาวชะโลดทั้งสวยทั้งสูงขึ้นทุกครั้งที่เห็น ดวงตากลมโตที่บอกว่าฉันไม่ได้มาเล่นๆ ปากนี้กระจับได้รูปเชียว แล้ว outfit วันนี้ก็คือเท่เหลือเกิน คนไรหน้าก็สวยเส้นเสียงก็สวย ยิ่งตอนเวลาร้องเพลงยิ่งหน้าสวยระพริ้งไม่มีผิดเพี้ยน หุ่นก็ดีอีกต่างหาก คนอะไรจะ perfect ขนาดนี้ บั้มนี้รอฟังตัวลูก Queen of Vocal คนนี้ได้เลย ต้องมีอะไรพิเศษมาเซอร์ไพรส์พวกเราอีกแน่นอนค่ะ แล้วช็อตคู่แอดชอบมาก รามี ASA ที่แสนจะทรงพลัง ชิกิต้า RUKA มังเน่จริงและมังเน่ปลอม ภริตา RORA ต้องยอมใจในความสวย double แสงออกตา คอนเซปต์เพลงคืออะไรยังไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือสายตาที่ส่งมาแบบดุโหดไม่มีโหมดคิตตี้เลยทุกคน พร้อมฟาดพร้อมโดดพร้อมกระโจนสุดๆ ประหนึ่งบอกว่าให้เตรียมรางวัล Song of the Year รอไว้ได้เลย 1 เมษายนนี้ โหแตกพร้อมกันทั่วโลกแน่นอนค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นเมนมาจ้าเลยด่วนๆจังหวะนี้ใครไม่กรี๊ดฉันงงนะ กรี๊ดหนึ่งหน้ามาพี่ RUKA กรี๊ดสองความสวยขนลุกของ AHYEON แล้วการกลับมารวมพลังกันครบ 7 คน จังหวะนี้ต้องกรี๊ดมันออกมาค่ะ เพื่อนๆเบมอนสแตนเมนมาหวีดกันแรงๆใต้คลิปนี้ได้เลย และเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบกดไลค์จะใช่กดแชร์หรือจะกด Super Thanks มาเลี้ยงกาแฟแอดและทีมงานก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราได้โดยตรงเลย แต่ใดๆก็คือขอบคุณทุกแรง support จากเพื่อนๆในช่องนี้ทุกคนเลยนะคะ รักพวกเธอมากๆเลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ รักรักรักดูแล take care รักษาสุขภาพกันด้วยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊าย บาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.